สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพา มาดูนะครับ อีซูซุนะครับ เอ็น พี อาร์ เครื่องร้อยสิบแรงนะครับ วันนี้พามาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นคือ ชุดเบรกจิ๊ฟฟี่นะครับ คือเราติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นี่นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า มันต้องใช้อะไรบ้างจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับที่เราแปลงขึ้นมานะครับ เริ่มต้นจาก ปั๊มลมก่อนเลยดีกว่าครับดูปั๊มลมก่อนนะครับ ไม่เห็นอะไรยากอ่ะ นี่นะครับตัวนี้นะครับ มาใกล้นะครับ ช่างบอลกำลังรื้อไดชาร์จอยู่นะครับ เฮ้ย
ถอดมาได้แล้วตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้มันถอดมาได้
ครับก็ได้ก็ต้องถอด ปั๊มลมตัวนี้นะครับ ได้มาจากวังน้อยครับ เชียงกงวังน้อยนะครับ ไม่รู้ร้านไหนนะครับก็ได้มาในราคา ที่จับต้องได้นะครับ อยู่ที่ สี่พันบาทนะครับ ถึงห้าพันหกพันก็แล้วแต่ เราจะหาได้นะครับเอ่อตัวนี้เราได้มาในราคาสี่พันบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นชุด หม้อลมนะครับ ชุดหม้อเบรกนะครับ ชุดนี้ มาทั้งแพก็สี่พันบาทเหมือนกันครับ ตัวจามอีกพันห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทซื้อแยกมานะครับ แล้วก็พวกชุด ข้อต่อนะครับพวกข้อต่อพวกสาย ลมนะครับก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ห้าพันเนี่ยเลยครับ ชุดข้อต่อรวมสายครับ